สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีสุขสุขคนเนะาะวันนี้พากันเขามาในเมืองเนาะพี่น้องมาปากซีว่าสีมาซื้อจักเนาะพี่น้องซื้อจักตัดหญ้าเนาะกะัมีพอเนาะพอจากอเมริกาพี่น้องพอคำสิงเนาะที่เป็นผาเกิร์ดมาให้พี่น้องสนับสนุนจักเนะ<พ>าะเป็นผาผามหาให้บอทชื่อจ็คหันหล่อหนึ่งเนาะในให้แม่น้ำคิงซื้อ คล้องให้ลูกๆหันดอยหนึ่งเนาะพี่น้องกับพอดีเป็นซองดอยจะได้แกะขอบมุ่ขอบใจพอเพลินได้ๆเนาะพอให้นยูดีไม่แห้งเพลยเนาะใจพอได้ๆก็ได้ไปเบิ้งไปช่วยรับกันพี่น้องบ้าเอาสีไหลราคาเท่าไรเนาะจักเนาะเออเออบายดีใช้บายดีเอ็นดี้จะมาใช้บอกปลาลูกตัวกับายดีไหมมีปลาลูกกับพอดีสื่อนุ่มสื่อแพมเปอร์ให้ลูกเาวเลยเนาะพี่น้อง เจี๊นุ่มให้เป็นแปะเนาะกําลังจะนนุ่มเกง่งใช่ไหมพี่น้องเกันคือลำเบิร์ดเป็นท้ยกล่องไปพี่น้องกันไปเบิรงดไปชมกันมา,า,า,าคาราสีใดแล้วคาเท่าไยจากกระหยาเนาะเออ,เอถูกใจเ,เออคนงามคนงามงาม่ามีน้นองอยากมาใช้มาออมเงินมากินนุ่มพีม่ดได้อยากได้ยังมั้งวั เท้าชื่อหายวะเออเท้าชื่อหายบใจขอบใจขอบใจเท้าเยีูกขอบใจเท้าไหมขอบใจเท้าใหญ่ไมใจขอบใจที่หลานจริงเอออออยู่ดีไม่แหงเลยเกระเปาเพียงแ่นี่นี่้องีนี่ต้องหนังโฮมช้อหนังสัตอ จะเป็นสีจังหวะจะรจังหวะหร่องจังหวะชองจังหวะตัวนี้คือกเพนกลัวตัวะไรคอมมาเลยนี่ข้องเต็ดนะเขามีกลุ่นปิดละดือนโอ้ยอัมเพนตัวนี้ตัวนันดานปนึ่งนะตัวนี้มัน โบอยากคนแลมันใส่น้ำมันคนแล้วมัซองจะวาซองยังวะเลยน้องเปลี่ยนมาใส่เพราะว่าตัวนั้นก็ใส่น้ำมันคนมันก็เครื่องเก่าค่ะบอตายแล้วเครื่องเก่าเครื่องเก่าก็ะเชื่ออยู่นี่ก็ได้น้องเปลี่ยนใหมาเข้าตัวนั้นนะอันนี้พอดีดอยหนึ่งพอดีพอดีดอยหนึ่งพอดีเติมใส่อีก กำลังประกอบนะพี่น้องเนาะเครื่องไม้เครื่องไม้ไม่ได้ใช้ตัดหญ้าอย่างเดียวเราตัดข่าวน้ำเลยประโยชน์หลายอย่างจากกัน tắt khẩu tắt nhà lại bớt Hãy subscribe đấy uhm. นนีนะ่ข้างหัวมันเข่าก็ได้วบีบป่ะเออพอดีบีบเออพีเด็ก็เออโอเคอเออสิบหมื่นเนาะโดยโดยเข่เขตัดผ่ามาเถือนเนาะพี่น่อตอนนี้ก็มาหอนเถื่อนนะนี่จักเขาเนาะ Ừ. Khắc, khắc thì nó nhỏ này, chắc mày nó Nè, cái sử nụm nó Nụm mà hãy nóng điên điên thì nó xong kết nó Kết là xong sen tài nó Bên first nằm ý à. Bớt gần xong Gần xong gọi cửa bớt thì nó <laughs> nhanh thì sử à, Sụt Đến xong càng thì nó làm kinh ý nó Thân thật sự thì nó đã tham mò xong rồi nó

กับใจพอได้หลายเลยเนาะพี่ัเกินมาหายเนาะสื่อจักเนี่ยกะสื่อนุ่มสื่อยังให้น้องนิดนึงเนาะเออสงการเงินมันยังเดืออยู่หาหกแสนพาไปสื่อสุดในตัวอีกนี่อะไรพี่น้องเอ้ยคอยกันม่ติเนี่ยจะเป็นเนาะม่แต่พลาดพี่น้องเอ้ยคือเห็นนี่แหละ หลายเงินมากองลอยกันเนกับซ well ื like, ่อจักหนึ yeah. ่งกับเบิร <co> mm ์เนาะลอยหนึ่งลอยกัวอะไรซื้อจักหนึ่งมาสื้อนุ่มซื่ออันอยู่ในพี่น้องดเเอาไปใช้มาใส่เราเออร์แมนบริกินบริยาสั่เออเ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 นเอเเเเอเ

ตักขามานะเราพี่น้องชิมารองจักใหม่ครับปตนดญหาาเที่ยว่าเทียวนกำลังตีแ้่หมดเลยจะตับใส่ใบอะไรเนาะหาจกมอันนี้ใบตักหนาอันหนึ่งที่เขาแถมมาเนาะอันหนึ่งโอ้โสิงน้อยเนาะ よろしくお願いします。<music> ยาำแก้วขาวจริงชื่อกต,อตอาตาขาวว่าใช่เนาะ Xin、uh, chào ใส่การเนาะคือว่าจักตัดหญ้านี่ใส่ประโยชน์ได้หลายอย่างเนาะพี่น้องตัดหญ้าน้ำนะครับหรตัดเขาน้ำพี่น้องเนาะได้หลายอย่างพี่น้องแ้่ก็ขอบใจพอหลายเนาะขอบใจได้ๆสื่อจ่าขายพี่น้องเลยอ่าอยู่ดีไม่ให้ง่ายพี่น้องเนาะแป๊บเดียวไส่สอบหนึ่งใส่แต่เกี่ยวตันที่เปิดที่ไรสอบหนึ่งเนาะเปนง่ายพี่น้องเรียน ยามเสาหงอกจนแบบมันจังมาเนาะหงอกพวงจนแบบเปลี่นเฉาการทำมันเก่ง,ง,งสุดส่วนตัวนี้ปล่อยเนาะปล่อยให้เด็มเลยพอจ่อยลายพี่น้องเด็มนี่มันนักสิตับพอเกี่ยวมันเกี่ยวอะไรเลยพี่น้องเกี่ยวหยางมันสั่นพอกระเถินต้องใส่ตักจากตัดอย่างอีกไทยหนึ่งเนาะไห้นี่ไห้นี่มันบมาจากนาบันได บางๆเนาะวนาไอ้ต no. oh, nah. ่าให้นี้แบบง่าแบบพอดีเลยแบบที่พอดีเนาะสิเบิร์ตแหละพี่น้องเห็นปะซุ่มนั่นคอยใสอันนั้นนลยใสเกี้ยวเกี้ยวเอาเนาะแต่แตมือแต่ใสเวลาพี่น้องเนาะงใสเกี้ยวแต่ถ้ามีจ้ามันก็สะดวกสบายหย่อนเวลาขึ้นมาอีกตัดอีกซองเตื่อเนาะซองมือก็สิเบิร์ตเนี่ยนี่กะประหยัดประหยัดแน่นะพี่น้องเนาะหย่ากัน ข้าว y a นี่มันกระอืดเอาผูยมาใส่วันนั้นก็สิเอาโกยเอาผูยขี่ไก่ในขอกมาใส่เนาะให้มันปร่งไว้เพราะเฮาบ่ได้ใส่ผู้เลยแบบปลูกธรรมชาตินั่งอีกให้เลยเออกับพอาเลยทุบๆท้ายๆไปเนาะพี่น้องสมกับเผืออน้ำนั่นคือคือชิไใ่แน่กลัวกินเผือนแหละไปพี่น้องบันี้ึกปิดขีดเพื่อนฉันหนยเนาะอกันอีพีหน้าพี่น้อง